บ่อยครั้งเรามักจะฟังด้วยตาของเรา เพราะในการสื่อสาร คนเราเข้าใจ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ด้วยคำพูด และอีก เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ด้วยภาษาที่ไม่ใช่คำพูด ดังนั้นแล้วการกระทำของเราจึงบ่งบอกได้มากกว่าคำพูดของเรา คุณอาจโกงใครบางคนได้ในบางเวลาหรือตลอดเวลา แต่คุณไม่สามารถโกงทุกคนได้ตลอดเวลา เนื่องจากบทความที่เกี่ยวข้องกับผลกระทบเหล่านี้ ไม่สามารถครอบคลุมถึงภาพลักษณ์ของพฤติกรรมที่เลวร้าย ภาพลักษณ์ของความสิ้นหวัง และองค์พระเยซูคริสต์คือใคร ใช่ พระองค์ได้ทรงตรัส แต่การกระทำของพระองค์ได้บ่งบอกมากกว่า สำหรับผู้ที่ต้องการฟังพระองค์ได้ทรงประทานความเงียบ แต่สำหรับผู้ที่ต้องการเห็น พระองค์ได้ทรงสำแดงการอัศจรรย์แก่เขา ทั้งหมดนี้อยู่ในพระคัมภีร์ พระคำที่ได้รับการดลใจจากพระเจ้า ในหนึ่งโครินธ์บทที่สี่ข้อเก้า พระองค์กล่าวว่า เรามักตกเป็นเป้าสายตาของโลกนี้ และเราไม่ได้เข้าเป็นส่วนหนึ่งของบรรทัดฐานที่เราอาศัยอยู่ ผมจึงอยากจะถามคุณว่า แล้วคุณล่ะ คุณได้ใช้ชีวิตอย่างไร